สำหรับมื้อนี้นะครับสิพาพี่พ่อน้องนะครับ มาเล่นบั้งไฟทอพัสลอนนะครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตัดเลยครับ และนี่ก็คือบั้งไฟตอกมือทำเองด้วยมือทุกขั้นตอนครับพี่น้องครับโอ้ยนี่คือลำโตครับพี่น้องครับ ลำโตครับแล้วก็มาที่หางครับพี่น้องครับโอ้หางนี้มีความเบาแห้งนะพี่น้องครับ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนนะครับพบกับตักกี้โฮมสแตกครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสีผ้าพี่พ่อน้องนะครับ มาเล่นบั้งไฟทอพัสลอนนะครับ ซึ่งเป็นบั้งไฟนะครับทำมือตอกมือทำด้วยมือทุกขั้นตอนครับพี่น้องครับสิเป็นจังไดนะครับ วิธีการขั้นตอนการทำสิเป็นจังไดให้พี่น้องไปรับชมและติดตามกันเบิ่งครับ ส่วนสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับกะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับกะเพิ่มมาแต่ทอนะครับ อย่างอื่นกะเป็นเหมือนเดิมครับมีมือนะครับ อันนี้เป็นมือท่องบั้งนะครับ แล้วก็มีฟิวเจอร์บอร์ดนะครับไว้ถ้าตัดมาอัดหัวนะครับ อัดหัวบั้งไฟนะครับ แล้วก็มีสากครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าปกตินะครับ ผมสิใช้ สากเหล็กนะครับ ในการตำนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เราเล่นท่อยาวครับพี่น้องครับ ผมก็เลยไปเหลาสากใหม่นะครับ เป็นสากใหม่นะครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับที่ใส่ไปพอดีเลยนะครับผม แล้วก็มีมาดนะครับ พี่น้องครับ อันนี้มาดหรือว่าภาษาทางการเอิ้นว่ากำมะถันนะครับเฮาสิเอามาใส่มือหัวไว้สำหรับเผาหัวนะครับ พี่น้องครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับเฮาก็สิทำการสุมหัวก่อนนะครับสุมหัวบั้งไฟนะครับ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องก็ให้เลือกหัวด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ที่มันตัดเสมอมานะครับ แล้วก็ใส่ไฟแช็กนะครับร่น ร่นเพื่อให้ท่อของเฮานะครับอ่อนโตนะครับพี่น้อง กะว่าท่อเฮาอ่อนโตแล้วนะครับเฮาก็เอาไปกิ้งใส่กับเสานะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เมื่อสุมหัวมาแล้วนะครับก็สิออกมาในรูปแบบนี้ครับโอ้ว่าแม่นหัวบั้งไฟล้านครับพี่น้องครับ ต่อมาครับเราก็สิมาตัดฟิวเจอร์บอร์ดให้มันเป็นวงกลมแล้วก็ยัดเข้าไปในการติดหัวนะครับ นี่นะครับ ตัดให้ขนาดพอดีนะครับ ให้ยัดเข้าในรูท่อของเราได้นะครับ ท่อที่เราใช้มื้อนี้นะครับก็เป็นท่อขนาดหกหุนนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งมันสิเป็นขนาดที่เล่นพอดีนะครับ ยัดเข้าไปครับ แล้วก็เอาสากนะครับ ดัน นี่นะครับพี่น้องครับแล้วก็กระแทกมันเข้ามาครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับหัวบั้งไฟเฮาสีเขียวแบบนี้ครับพี่น้องครับก็สิได้ในลักษณะแบบนี้ครับสำหรับที่ไปที่มาของมือหัวนะครับหลายๆท่านหลายๆคนอาจสิสงสัยว่าสิใส่มือหัวไปเพื่ออิหยังครับอันนี้เฮาก็จำลองแบบมาจากบั้งไฟใหญ่เลยนะครับบั้งไฟแสนบ่ว่าสิเป็นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านบั้งไฟสิบล้านหรือว่าบั้งไฟหมื่นนะครับเพิ่นก็สิมีมือหัวทั้งหมดนะครับผมเพื่อที่ว่าเมื่อบั้งไฟนะครับไล่มือขึ้นไปแล้วนะครับเผาไหม้ขึ้นไปทั้งหมดแล้วนะครับก่อนมันสิไปฮอดหัวนี่ครับมันสิไปเข้ามือคอพอแต่มือคอเบิดแล้วมันก็สิไปเข้ามือหัวนะครับเพื่อที่สิเผาหัวให้อากาศเข้าไปนะครับแล้วก็บั้งไฟนะครับเมื่ออากาศผ่านนะครับมันสิโล่งแล้วก็บั้งไฟมันสิลงช้าครับเฮ็ดให้บั้งไฟชะลอการลงนะครับเฮ็ดให้เวลาได้หลายครับพี่น้องครับ สำหรับวิธีการผสมมือหัวก็ง่ายๆครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นมือลำโตนะครับถ่านสามที่เราเฮ็ดไว้นะครับพี่น้อง ใส่ถ่านนะครับพี่น้องครับ สองช้อน ต่อมาด ครึ่งช้อนครับพี่น้องครับใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ถ่านสองช้อน ต่อมาดครึ่งช้อนนะครับ ก็เป็นเครื่องช้อนพูนๆนะครับพี่น้องครับก็เกือบก็เกือบเต็มช้อนแล้ววะ <laughs> เป็นเครื่องช้อนพูนๆนะครับพี่น้องครับใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้องนี่ครับหลังจากนั้นเราก็คนนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับคนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอเคพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ผสมเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราไปลองมือเผาหรือว่ามือหัวของเราว่าสิได้ผลส่ำใดนะครับพี่น้องครับมาเดี๋ยวพาพี่น้องมาลองมือเผาของเราครับ นี่นะครับพี่น้องครับโอ้โห มือเผาก็คือมันสิเกิดเปลวไฟนะครับแล้วมันก็สิบ่เผาไวนะครับพี่น้องครับ โอเคครับถือว่าได้ผลเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับมือหัวของเราเดี๋ยวเอาไปอัดได้เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็สิมาเริ่มอัดตัวบั้งนำกันครับพี่น้องครับโดยการเราสิใส่มือหัวใส่มือหัวเข้าไปนะครับสามซัดนะครับ ส่วนแดงนี่ละพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่สากเข้าไปแล้วก็เริ่มตำเลยครับพี่น้อง สัตว์ที่สามนะครับ มือหัวเราสิใส่อยู่สามสัตว์ครับพี่น้อง แล้วก็ตำลงไปครับพี่น้อง เราได้มือหัวแล้วแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดมือข้อนะครับ มือข้อถัดลงมาอีกนิ้วหนึ่งครับพี่น้อง เราก็มีมือลำตัวเนาะ ใส่มือลำตัวเข้าไปสองซ้อนนะครับพี่น้อง ใส่มือลำตัวสองซ้อนนะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่มาดนะครับ มาดคือเก่านี่แหละพี่น้องครับ มือข้อสิเป็นตัวดันขึ้นไปหามือหัวครับพี่น้องครับ อันนี้ใส่มาดปลายซ้อนนะครับบ่ต้องใส่หลายครับพี่น้อง นี่ใส่ลงไป อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะพี่น้องครับ มือข้อเราก็สิใส่อยู่สามสัตว์คือเก่านะครับพี่น้อง สามสัตว์พอตาต่ำออกมาแล้วมันก็สิได้หนึ่งนิ้วพอดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ มือข้อกับมือหัวเราก็บรรจุเข้าไปในบั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดเบิ่ง โอ้ นะครับ นี่ครับ ถัดเข้ามา เข้ามาสองนิ้วครับ จากหัวบั้งนะครับ พี่น้องครับ ที่เหลือนะครับ ก็คือสิเป็นมือลำตัวทั้งหมดเลยนะครับ มือลำตัวก็คือมือ มือทานสามปกติเฮานี่แหละครับ พี่น้องครับ เฮาก็สิตำยัดเข้ามานะครับ ซัดละซ้อนละซ้อนละซ้อนแบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นการตอกมือลำตัวครับพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้ก็ย้ายมาตอกอยู่ข้างนอกครับพี่น้องครับ อยู่ใต้ร่มไม้มันยังเย็นครับ อยู่ในเรือนมันร้อนครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็อัดมาเต็มนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือความยาวไว้สักประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับพี่น้องครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับบ่ทันได้เต็มครับ เหลือหน่อยๆนึงนะครับ ต่อไปเราก็สิใส่ดินเหนียวนะครับ เป็นตัวในการอัดเถียดก่อนนะครับ ก่อนที่สิใส่ฝาเบียร์นะครับ เป็นเถียดเหล็กนะครับ ดินเหนียวก็ใส่สักประมาณ ประมาณเกือบซัดหนึ่งนะครับ เกือบซัดหนึ่งของมือเฮาเลยนะครับ พี่น้องครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ใส่ดินเหนียวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตอกเลยพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ เมื่อที่สีเฮาใส่ดินเหนียวแล้วนะครับ มันก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็ได้แล้วนะครับ สำหรับเถียดดินของเฮานะครับ ต่อไปเฮาก็สิมาใส่ฝาเบียร์นะครับ อัดไว้นะครับ โดยการตอกฝาเบียร์ให้แบนครับพี่น้อง แล้วก็ทำการตัดนะครับ ตัดฝาเบียร์ให้ได้พอดีในการสวมเข้าไปในท่อนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ตัดออกมาแล้วได้วงกลมแบบนี้ก็ลองใส่เข้าไปเบิ่งนะครับพี่น้อง โอเคครับของผมพอดีเป๊ะเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แล้วก็ตอกลงไปจักหน่อยครับบ่ต้องตอกแห้งนะครับพี่น้อง โอเคแล้วนะครับ นี่ครับเถียดของเราบ่มีหลุดครับพี่น้องครับ นี่นะครับผม โอ้ลำตัวงามขนาดพี่น้อง ตอกด้วยมือครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็หลังจากที่เราใส่เถียดนะครับพี่น้องครับ เถียดแล้วเราก็สิใส่กาวร้อนหยอดลงไปจักหน่อยนะครับ เพื่อให้เถียดเรามันคงทนถาวรนะครับ เวลาบั้งไฟซูนะครับ เถียดจั่งบ่หลุดออกนะครับพี่น้อง หยอดลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องครับก็ให้สุ่มท้ายนะครับ สุ่มท่อเนี่ยนะครับ ปิดไว้คือจั่งเราเฮ็ดทางหัวนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเราสิปิดท้ายไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับลำโตเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือลำโตครับ อันนี้หัว อันนี้ลำโตครับพี่น้องครับ ความยาวก็สิประมาณยี่สิบเซนนะครับพี่น้องครับบ่ได้วัดครับเฮ็ดเลย ครับพี่น้องสำหรับในการเจาะรูนะครับเราก็สิใช้ไขควงนะครับ เป็นตัวนำในการแทงรูแรกก่อนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็พุนๆจักหน่อยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ขยับไขควงขึ้นมาเป็นตัวใหญ่นะครับ เราสิใช้รูใหญ่อยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ นี่นะครับพี่น้องตอนนี้เราได้หู้นำแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ นี่คือหู้นำครับพี่น้องครับแล้วเราก็สิหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนมันพ้น จนมันพ้นอ่าขี้ดินนะครับที่เราใส่ครับเคาะออกไปนำพี่น้อง พยายามควงให้ตรงนะพี่น้องเด้อเวลาควงหู้ควงให้ตรงครับพี่น้อง โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราสิไปใส่ตัวทุ่นแรงกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับตัวทุ่นแรงของเราครับ นี่นะครับ ผมก็สิเอาไขควงนี่แหละดอกไขควงนี่แหละใส่เข้าไปเลย โอ้ วิธีการในการเจาะเด้อพี่น้องให้จับขึ้นไปประมาณสี่สิบห้าองศาแบบนี้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆแทงเข้าไปครับพี่น้อง ระหว่างที่เรารอไขควงใหญ่ไอ้เซาร้อนนะครับพี่น้องเราก็ใช้เหล็กนะครับเหล็กรูไหลเรานี่แหละครับบั้งนี้ผมสิใช้เหล็กอยู่สองเหล็กนะครับพี่น้องก็คือเหล็กใหญ่เลยแล้วก็เหล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็สิค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับควนๆๆเข้าไป ตอนนี้มันก็ฮอดนี่แล้วนะครับสำหรับรูใหญ่ของเราแต่ว่ารูน้อยเราสิทั่งขึ้นไปจนฮอด อ่ามือมือคอนะครับพี่น้อง โอ้ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดมือคอแล้วนะครับบ่แม่นเกียบแม่นฮอดหัวแล้วบ่ <laughs> มือคอเราอยู่นี่นะครับพี่น้องครับบ่ต้องเจาะไปอีกแล้วนะครับผม จำแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ หูของเรานะครับ จำเรียบเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่อันหน่อยทั่งเข้าไปเช็ค อ่ะสำหรับหูไหลของเราสิอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง ตรงปลายเลยนะครับ ส่วน หู ใหญ่ของเราสิฮอดพี่ครับพี่น้องโอ้ถือว่าเขาไปเลิกอยู่ได้นี่ห่างกันนี่บ่ถึงสามเซนครับพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวต่อไป ก็สิไปเข้าบั้งนะครับพี่น้องตอนนี้หูเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ทำการเหลาหนวดกุ้งนะครับเพื่อที่สิตัด ใส่บั้งมันนะครับพี่น้องที่แนบเข้าไปนำบั้งมันก่อนสิใส่หางครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องหนวดกุ้งก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เป็นตัวจับระหว่างบั้งไฟนะครับ กับหนวดกุ้งของมันเองนะครับก่อนที่สิเชื่อมกับหางนะครับ พี่น้องครับนี่ก็คือหางของบั้งไฟบั้งนี้นะครับก็สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้องก็สิเอาหางเชื่อมกันกับหนวดกุ้ง แล้วก็เอาหนวดกุ้งมาเชื่อมกับตัวบั้งไฟ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ หางก็สิหนึ่งเมตรพอดีครับพี่น้องครับก็สิเครื่องว่านะครับหนึ่งเมตรพอดีพี่น้อง แล้วก็มาแต่งคอแต่งคอมันจักหน่อยครับบ่ให้มันมีรอยบากนะครับ พี่น้องครับ จุดสำคัญของหางบั้งไฟที่สิเชื่อมกันกับหนวดกุ้งก็คือต้องมีการกวักหัวครับพี่น้องครับ กวักหัวให้มันแบนสโลปลงนะครับ พี่น้องครับให้มันโค้งลงนะนะคือจั่งบั้งไฟใหญ่บั้งไฟแสนเพิ่นเฮ็ดกันนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผมก็บ่ได้กวักงามนะครับ นี่ นี่ครับ หนวดกุ้งของเฮานะครับโอ้เข้าท่าตลอดพี่น้อง นี่นะครับ ติดกันกับหนวดกุ้งแล้วก็จั่งเอามาเชื่อมกันกับบั้งไฟอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปเฮาสิมาทำการเข้าหางนะครับ พี่น้องนี่คือหนวดกุ้งเนาะพี่น้อง เฮาก็สิวางหนวดกุ้งลงไปเลยนะครับ โดยที่สิถอยลงมาจากหัวสักประมาณสามเซนติเมตรครับพี่น้องครับ กะว่าสามเซนเนาะพี่น้องเนาะตรงไปแล้ว อ่ะ ถ้าตรงแล้วนะครับเฮาก็หยอดกาวลงไปเลยนะครับ หยอดกาวลงไปเลย นี่นะครับผม ก็สิได้แบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่ติดแน่นแล้วครับผม นี่ครับ อ่ะสำหรับตัวหนวดกุ้งกับตัวบั้งไฟนะครับก็ติดกันเรียบร้อย ต่อมา สิมาเข้าหางนะครับพี่น้องครับ เฮาสินับมาจากก้นนั่นนะครับ พี่น้องครับ ผมก็สิเข้ามาสักประมาณ เท่าไหร่ล่ะห้าเซนนะครับบ่ต้องเข้าหลายครับพี่น้องครับ ก็สิเข้าประมาณประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่ ผมบ่เข้าหลายกะว่า มัดเสียกฟางจักสามข้อก็พอแล้วนะครับ พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับเหลือที่เหลือก็สิเป็นหางยาวนะครับผม หยอดกาวไว้ก่อนนะครับ หยอดไปเลยเอ้ยติดมือระวังติดมือเด้อพี่น้องครับกาวอันนี้มันเป็นตาซั่งครับ อ่ะ ระหว่างหางกับหนวดกุ้งกับพยายามหยอดให้มันซื่อกันนะครับ พี่น้องครับแล้วก็พยายาม เร่งนะครับ เอ้าเข้าท่าแล้วเว้ยบานนี้ นี่นะครับ เมื่อที่เฮาเข้า หางกับหนวดกุ้งแล้วนะครับ พี่น้องครับครับพี่น้องครับ ตอนนี้คือเฮาเข้าหนวดกุ้งกับเข้าหางเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้มัดเสือก กับลวดครับพี่น้องโอ้ยงามแฮงพี่น้องครับลำโตแล้วก็หางสุดยอดครับ สุดยอดของลำโตสุดยอดของหางครับ ความเบา แต่ว่าการเทคโตการขึ้นสิเป็นจั่งใดต้องเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเฮาบัดนี้สิมามัดลวดกับมัดเสียกฟางให้เบิ่งบัดนี้ สลักเสียกฟางเฮาก็ใช้เสียกฟางเส้นปกตินี่แหละครับ แต่ว่าแนะนำให้พี่น้อง ฉีกครึ่ง เพราะว่ามันเป็นเส้นใหญ่อะมันยามมัดมันสิบ่มั่นครับนะครับ แล้วก็มัดเข้าไปครับพี่น้องครับ มัดปกตินี่แหละครับ ผมก็บ่เคยเข้าดอกบั้งใหญ่ก็ได้ <laughs> เอา ชัวร์บ่ชัวร์ก็ถ้าเบิ่งกันตอนมันขึ้นนะครับพี่น้องครับ ขอแต่ว่าเราเฮ็ดตอนนี้ให้เต็มที่ไว้ก่อน ดึงให้แน่นๆเลยนะครับ มัดอ้อม สอดเข้าปึ๊บ แล้วก็ตัดบัดนี้ ตัดออก จั่งเอาไฟมาลนเก็บงานสุดท้าย เฮ็ดจักสองอันครับ มัดจักสองอัน นอกนั้นสิเฮ็ดเป็นลวด เฮ็ดคือกันครับพี่น้องครับ มัดแล้วก็เกี่ยวเลยนะครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดบั้งไฟขอแต่ว่าเราตอกลำตัวให้มันแน่นๆก็พอ ต่อไปเราก็ใช้ไฟแช็กนะครับ ลน ลนปลายมันลนส้นมันนั่นล่ะพี่น้อง ส้นของฟางนะครับ โอ้ย ลมไม่มาหยังยามนี้วะ นี่ครับ แล้วก็แตะแตะแตะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราสิตัดลวดนะครับพี่น้องครับ กะก่อนนะครับ สิมัดประมาณสองรอบ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัดเลยครับ อืม แล้วก็ใส่ครีมนะครับ ขึงเลยบัดนี้ นี่ครับ ล็อกหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เฮ็ดให้มันเต็มจนฮอดล็อกที่ห้านะครับพี่น้อง ขันที่สี่ขันสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องที่แรกว่าสิใส่ห้าขันครับ แต่ว่ามันเต็มก่อนก็เลยได้เอาสี่ขันนี่แหละ เอาสี่ขันก็เอาสี่ขันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เรามัดเสือกฟางกับมัดลวดมานะครับ ต่อมาเราก็สิหยอดกาวครับ หยอดกาวร้อนเข้าไปนะครับพี่น้อง หยอดเพื่อสิให้มันยึดมั่น ให้แน่นหนาขึ้นกว่าเก่านะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับก่อนเฮาสิไปล้างรูจุดนะครับเฮาก็สิมาติดเหลี่ยมนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับบั้งไฟเฮานะครับ แล้วก็เป็นการกันไฟนะครับ พี่น้องไปในโต เวลาขึ้นไปมันสะท้อนแสงครับเฮาก็จั่งสิรู้ว่าตำแหน่งบั้งไฟเฮาอยู่ตำแหน่งใดครับพี่น้องโอเคเดี๋ยวเฮาติดไปเลยนะครับพี่น้องครับ ค่อยๆติดมาแต่ปลายนะครับ ปานบั้งไฟแสนเลยพี่น้อง <laughs> และนี่ก็คือบั้งไฟตอกมือทำเองด้วยมือทุกขั้นตอนครับพี่น้องครับโอ้ยนี่คือลำโตครับพี่น้องครับ ลำโตครับแล้วก็มาที่หางครับพี่น้องครับโอ้หางนี่มีความเบาแห้งครับพี่น้องครับ เป็นไม้ไผ่เปาะครับพี่น้องไม้ไผ่แห้งเปาะเลยนะครับพี่น้องครับโอ้ยลำโตครับชมกันชัดๆครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่นะครับสำหรับบั้งไฟเฮาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่หัวครับพี่น้องครับโอ้ยความงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่น้องครับเฮ็ดเองย่องเจ้าของเองครับเดี๋ยวเฮาไปล้างหูจุดเตรียมขึ้นฐานเลยพี่น้องครับผม ต่อมาสิเป็นการล้างหูครับพี่น้องครับสำหรับการล้างหูนะครับก็ใส่ผ้านะครับสิเป็นผ้าเหลืองหรือว่าผ้าดิบก็ได้นะครับพันเข้าไปในไม้ครับพี่น้องครับ พันเนียนๆนะครับพี่น้องครับ เฮากับพันเข้ามานะครับพี่น้องแล้วก็เอาเทปดำติดไว้ครับ ติดแน่นๆเด้อพี่น้อง จุ่มน้ำแบบนี้ครับพี่น้องครับแล้วก็ ยัดเข้าไปเลยครับพี่น้องครับ ยัดเข้าไปเลย นี่ครับล้างเพื่อให้หูมันเกลี้ยงครับแล้วก็ให้หูมันสะอาด แล้วก็สะบัดจักหน่อย นะครับพี่น้อง ก็ยัดเข้าไปอีกคือเก่านะครับ อีกจักยี่สิบเทียนะครับ พี่น้องครับนี่ครับตอนนี้บั้งไฟเฮาพร้อมที่สิขึ้นฐานจุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเฮาไปต่อต่อต่อสายอยู่ฐานจุดเตรียมจุดกันเลยครับพี่น้องครับผมไปเลย และนี่ก็เป็นบั้งไฟตอกมือขนาดหกหุนนะครับเดี๋ยวเราทำด้วยมือทุกขั้นตอนนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาสมมาพระควรแล้วนะครับเตรียมสีช็อตแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับสำหรับบั้งไฟเฮา สาม สองหนึ่งไป สาม สองหนึ่งไป เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ล้างหูบ่ถึงครับพี่น้องครับโอ้โหเสียงดังสนั่นเลยนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นเพราะการเฮาล้างหูบ่ถึงครับพี่น้อง ล้างอาจจะแห้งแน่เปียกแน่ครับ ออกมาแตกเลยครับพี่น้องครับโอ้โห อันตรายครับพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆเล่นระวังเลยครับพี่น้องหันแตกแบบนี้ถือว่าอันตรายครับพี่น้องครับโอ้โห หูอื้อเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งซากพี่น้องครับโอ้โห นี่ครับพี่น้องครับแตกเครื่องเลยครับ
แตกยาย
หาเครื่องครับ
ฮะ
เรียบร้อยเลย
แตกครับพี่น้องแตก
แตกแล้วเรียบร้อย
ครับพี่น้อง
<laughs> โอ้
แตกนะ
ครับพี่น้องครับหลังจากบังนี่แตกไปนะครับผมก็เฝ้ากลับไปตำบังใหม่เข้ามานะครับอันนี้สิเป็นบังน้อยก็เก่านะครับ ใส่สนวนนะครับบ่ได้ใส่ไอ้ซอสละครับใส่สนวนนะครับเอากระดาษทิชชู่พันเองนะครับพี่น้องบ่ต้องใส่ต่อยากแล้วก็ บังนี่ครับถือว่าแตกแล้วพลาดแล้วพลาดเลยบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวไปเบิ่ง บังใหม่กันครับไปขึ้นห้านจุดเลยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นฐานที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องสำหรับบังนี้ก็บ่ขอหยังไรครับขอแต่ว่าอย่าแตกคือบังหันกับพ่อครับพี่น้องครับโอเคไปเบิ่งกันเลยครับ สาม สองหนึ่ง โอ้ ไปแล้วพี่น้องโอ้ สองหนึ่ง โอ้ แก้มือได้สำเร็จพี่น้อง แก้มือได้สำเร็จครับแก้แท่นบังนี่ครับพี่น้องครับถึงสิเป็นบังน้อยกว่า แต่ว่าก็ขึ้นคือกันครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ โอ้ทั้งตกใจทั้งฟ้าครับพี่น้องครับฝนก็สิตกว่าฝนเลยไปตอกมาบางหันครับคำมาพอดีครับพี่น้องครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับบั้งไฟก็ถือว่า พลาดไปนะครับเดี๋ยวถามมาเบิ่ง คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราสิมาเกี่ยมือแน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ